สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากินอะไรเอ่ย วันนี้เรามากินมาม่าค่ะ มาม่าชีสใส่หมูสับ ชีสยืดๆ เดี๋ยวมาดูกัน มาค่ะ มากินด้วยกันค่ะ กำลังร้อนๆเลย โอ้ย มาค่ะ มาม่าต้มยำ โอ้โห ควันค่ะ ควันของควันค่ะ ใส่หมูสับด้วย ขอคนนิดนึงให้ชีสเข้ากัน อือหือ ดูควันนี่กำลังร้อนๆค่ะ ต้องกินร้อนๆชีสจะได้ยืดๆ ใส่หมูสับนิดนึง แล้วก็ชีสยืดๆ อร่อยค่ะ ลองทำดูค่ะ อืม ขอชิมน้ำ อือหือ อืม อือหือ อร่อยมาก มาม่าต้มยำกุ้งบ้านเราค่ะ เอามาตอนปีใหม่ กลับบ้านขนมาด้วย เต็มกระเป๋าเลยจะหมดละ อืม ร้อนค่ะ รัสเซียก็มีมาม่าค่ะ แต่จะไม่อร่อยเหมือนบ้านเรา จะเค็มเหมือน เหมือนชูรสเยอะยังไงไม่รู้ค่ะ ไม่ชอบ ขนมาจากบ้านเราดีกว่า กระเป๋าว่างไม่รู้จะเอาอะไรมา ขนแต่มาม่ามาค่ะ ทุกปีค่ะ อืม ชีสค่ะ อืม ร้อนมาก อืม อร่อยค่ะ มาค่ะ มากินด้วยกัน ดู ร้อนมาก ชีสติดช้อน อืม อร่อยมาก อืม ชีสติดช้อน จ้ะ อืม กวาดกันเป็นก้อนเลยค่ะ อร่อยมากๆ ต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจด้วยนะคะ ไม่รู้จะมีคนติดตามเพิ่มขึ้นบ้างไหม ไม่อยู่นี่ก็ไม่มีอะไรจะกินค่ะ ติดกักตัวด้วย ไวรัสเยอะค่ะรัสเซีย ตอนนี้อยู่อันดับสามของโลกค่ะ หากินได้เท่าที่ในครัวมี เท่าที่ตามซุปเปอร์แถวบ้านมีค่ะ ของกินไม่ค่อยเยอะไม่เหมือนประเทศอื่นค่ะ ถ้าจะมีก็ต้องรอ รอตลาด มันจะมีตลาดเวียดนามอะค่ะ เปิดถึงจะไปหาซื้อของได้ ตอนนี้ตลาดปิด ปิดตั้งแต่ก่อนประกาศล็อกดาวน์อีกค่ะ เพราะว่าส่วนมากผักที่ตลาดจะมาจากประเทศจีน ของก็เลยโดน โดนสั่งปิดก่อนที่ประเทศจะปิดอีกค่ะ อืม หมูสับ อืม จะหมดแล้วค่ะเหลือแต่หมูสับ ร้อนมากวันนี้ กินมาม่าร้อนเลยร้อนเหงื่อแตกเลย คำสุดท้ายค่ะ อืม อร่อย หมดแล้วค่ะ อืมอืม เหลือน้ำนิดนึง ซดไม่ได้ เค็มค่ะ เพราะว่าชีสเค็ม โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ พอแค่นี้ เจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวนึกก่อนจะทำอะไรกินดีนะ ทำคลิปก็ดีค่ะ ตื่นมาเหมือนเหมือนมีความรับผิดชอบตัวเองว่าเราต้องตื่นมากิน ตื่นมาทำคลิป ได้กินทุกเช้าค่ะ ที่นี่เหมือนเดิมเวลาเดิมค่ะ สายหน่อยห้าโมงเช้าก็เป็นอาหารเช้าก็กินอีกทีก็ สามสี่โมงเย็นเลยค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณที่ติดตาม คนติดตามใหม่ ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจค่ะ จะพยายามหาอะไรมาให้ ดูค่ะ ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย